You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new
สวัสดีครับตัว FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นเจาะ กองกลางของลิเวอร์พูลนะครับข้อดีข้อเสียของนักเตะแต่ละคนที่มีอยู่ในชุดปัจจุบัน แล้วมันเพียงพอหรือไม่นะครับสำหรับที่เจนคล็อปกับทีมงาน จะหาซื้อกองกลางแข้งใหม่เข้ามา อีกหนึ่งคนหรือ มันควรจะต้องเป็น 2 คนในตลาดรอบสุดท้ายครั้งนี้นะครับ และรวมไปถึงใครกันที่เป็นม้ามืด ที่ชื่อว่าอันเดรนะครับกองกลางชาวบราซิลคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ประเด็นแรกนะครับผมเชื่อเลยครับว่าตอนนี้แฟนหงส์ หวั่นใจฮะ กองกลางของทีมอาจไม่เพียงพอต่อการ สู้ศึกสำคัญใน ซีซั่นใหม่นี้ แน่นอนครับการขาดหายไปถึง5คน มันสร้างความเป็นกังวลให้กับแฟนเดอะคอปทุกหัวระแหง นาบิเกต้าเจมส์มิลเนอร์อเล็กซ์ชาเบเลน3คนนี้ หายไป ตอนแรกเนี่ย ไม่ค่อยมีใครหวั่นใจครับเพราะว่าฟาบินโยยังอยู่เจเนเรซันยังเป็นพี่ใหญ่ แต่พอ ฟาบินโยเฮนเดอร์สัน หายไปคู่ในเวลาไล่เรียกกัน ไปลีกซาอุ สองคนที่เข้ามาตอนนั้น โดมินิกโซโบสไลกับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ตอนแรกเหมือนจะพอแต่ในนาทีนี้มันไม่พอและด้วยกรอบเวลาในตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกน้อยนิดครับ ที่จะเร่งเฟ้นหากองกลางคนใหม่เนี่ย มันอาจจะเป็นความเสี่ยง ที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องยอมรับมันทั้งทางตรงและทางอ้อม นะฮะทางตรงคือ มีเวลามากพอไหมกับการที่จะปล่อยให้นักเตะแข้งใหม่ได้มีเวลาในการปรับตัว รวมถึงทางอ้อมครับยิ่งคุณซื้อช้า คุณอาจจะต้องเสียเงินมากกว่าที่คิดเอาไว้เพราะว่าทุกทีมทราบครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องการกองกลางแข้งใหม่จริงๆทีนี้ประเด็นที่2ครับ อยากจะให้เจอร์เก้นคล็อปใช้เคอร์ติสโจนอย่างถูกทาง อย่างที่คนได้ทราบครับในเกมที่ หงแดงเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เคอร์ติสโจนได้เล่นตำแหน่ง มิดฟิลด์หมายเลข6เป็นกองกลางเชิงรับเต็มๆแต่ เคอร์ติสโจน ไม่ได้ถนัดแบบนั้น จุดอ่อนของโจนครับที่แสดงออกมาโดยตลอดครับ ก็คือการมีวินัยในเรื่องของเกมรับค่อนข้างอ่อนกว่าใครเพื่อน โดยเฉพาะแมตช์ดวลของแข็งอย่างบาเยิร์นโอ้โหเข้าตากรรมการครับ การเล่นเกมป้องกันในจังหวะที่คู่แข่งกำลังจู่โจมเข้ามา มันยังเป็นศาสตร์ที่เคอร์ติส โจนต้องเรียนรู้อย่างหนักหน่วงเขาไม่สามารถทำได้เหมือนฟาบินโญหรือจะเป็นเจเดนเฮนเดอร์สันในตำแหน่งในเชิงนั้น ยิ่งเมื่อคุณเจอกับคู่แข่งเกรดดีๆเจอคู่แข่งแบบฝีเท้าดีมีคุณภาพ จู่โจมมาตรงนั้นบริเวณตรงกลางของสนามเนี่ย ถ้าคุณมีนิ่งพอไม่ละเอียดพอไม่รอบคอบพอและไม่ฉลาดในการเล่นพอยืนตำแหน่งที่ดีมากพอ มันจะทำให้คุณสูญเสียความสมดุลภายในทีมอย่างร้ายแรงที่สุด ดังนั้นตำแหน่งของฟาบินโญตรงนั้นเนี่ย มันควรจะต้องเป็น คนอื่น ที่ดีกว่าเคอร์ติส โจนในแง่ของเกมรับ มันชัดมากครับว่าเคอร์ติส โจนไม่สามารถเล่นตำแหน่งตรงนั้นได้ เพราะจุดแข็งคือการดันขึ้นไปเล่นเกมรุก ยืนตำแหน่งอยู่บริเวณ half space เชื่อมระหว่างแดนกลางไปถึงข้างหน้า ซึ่งตรงนั้นต่างหากครับ ที่เคอร์ติส โจนเนี่ยสามารถเล่นได้ดีมากๆดังนั้นอย่าไปปรับเปลี่ยนธรรมชาติของเคอร์ติส โจนเลยครับไม่งั้นเนี่ยมันจะพัง ทั้งระบบส่วนตัวและระบบส่วนทีม ทีนี้ประเด็นข้อที่3ครับสเตฟาน ไบซิติชล่ะ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะขยับขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่ หรือเป็นตัวหลักของทีม อ่ะใช่ครับไบเซติชผมเชื่อเลยว่า แฟนเดอะค็อปหลายคน เชียร์และส่งกำลังใจเด็กคนนี้ ให้มี game time หรือว่าเวลาในการลงสนามมากขึ้นกว่าซีซั่นก่อนๆตอนที่ไม่มีฟาบินโญหรือตอนที่มีฟาบินโญแล้วส่งสเตฟานไบเซติชลงมา แน่นอนครับดาวรุ่งสเปนิชในเวลานั้นถือว่าแบ่งเบาภาระ ในบทบาทหน้าที่ของฟาบินโญได้ค่อนข้างดีมากครับ เขาเป็นเด็กหนุ่มที่อนาคตสดใส แล้ว กำลังจะมีเส้นทางที่ถูกต้อง แต่การที่ให้เขาเนี่ย มาเป็นกำลังหลักมาเป็นตัวจริงตั้งแต่วินาทีแรกในกรณีที่ลิเวอร์พูลไม่ซื้อนะครับ มันคือการเสี่ยงเกินไป และอย่าลืมว่าตอนนี้สเตฟานไบเซติชก็ยังไม่ได้ ฟิตเต็มร้อยด้วยนะฮะ ยังอาศัยเวลาในการที่จะเร่งสภาพร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์ 100% ไปดูประเด็นที่ 4 ครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ กับโดมินิกโซโบสไลช่วยเหลือทีมในแง่ของเกมรับได้หรือไม่ สองผู้เล่นหน้าใหม่ทั้งคู่ครับเอาจริงๆก็ทำให้หลายๆคนประหลาดใจเหมือนกันในตอนที่เจนคล็อปกับทีมงานเนี่ย ได้มอบความรับผิดชอบให้กับทั้งอเล็กซิสและก็โดมินิกโซโบสไลว่า เฮ้ยคุณไม่ได้เล่นแค่เกมรุกอย่างเดียวแต่คุณต้องมาช่วยในงานในเรื่องของเกมรับด้วย ซึ่งทั้งคู่เอง ก็ไม่ได้แบบแสดงออกให้เห็นถึงว่าเฮ้ยมีความขี้เกียจในการเล่นเกมรับจนทำให้หลายๆคนเป็นกังวล ต่อให้ทั้งคู่จะมีเกมบุกที่ดูเป็นธรรมชาติ แต่ในเรื่องของการสู้แย่งชิง ชิงไหวชิงพริบ งัดเหลี่ยม เอามาสู้กันในเรื่องของ tackle หรือว่าการเข้าปะทะเนี่ย ทั้งสองแข้งไม่ได้มีอาการแหยงนะครับ พร้อมที่จะวิ่งชนและเล่นอย่างดุดันเหมือนกัน และรวมไปถึงสรีระร่างกายนั้น ก็ดีพร้อมในการที่จะเข้าปะทะกับคู่แข่งในแต่ละ play แต่ละสถานการณ์ แต่มันเป็นการเสี่ยงเหมือนกันครับ ที่จะเอาทั้งอเล็กซิสกับโดมินิก โซโบสไลมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับมากกว่าที่จะเล่นเป็นกองกลางตัวรุก มันเป็นการใช้งานพวกเขาเหล่านั้นอย่างผิดธรรมชาติ ตำแหน่งที่ดีที่สุดครับของอเล็กซิสกับโดมินิก โซโบสไลก็คือการผลักดันให้ 2 คนนี้ไปยืนเป็นกองกลางหมายเลข 8 ในเกมรุกมากกว่า ดังนั้นประเด็นข้อที่ 5 ครับ กองกลางตัวรับคนใหม่จำเป็นต้องมี อย่างที่ผมเคยว่าเอาไว้แล้วนะครับว่าโรเมโอลาเวีย กองกลางจากซอลแทมตันคุณต้องได้เข้ามา ด้วยเงื่อนไขของเวลาครับ มันรอไม่ได้ จะต้องจ่าย 50 ล้านปอนด์ตามที่เซาแธมป์ตันเรียกร้อง เมื่อคุณต้องการและอยากจบทันที คุณอาจต้องยอมเจ็บบ้างครับ แต่ 50 ล้านปอนด์กับนักเตะดาวรุ่งคนนี้วัย 19 ปี มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเงินตรงนั้นให้กลายเป็นเงินที่คุ้มทุน และยังสามารถขายฟันกำไรได้ในอนาคตข้างหน้า แต่ในขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งคนครับ ที่ผมมองว่าเฮ้ยคุณก็ต้องเอามาเหมือนกัน ตามที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้คืออันเดร เมื่อผมไปดูฟอร์มการเล่นของเขา ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหมอนี่ใช้ได้ครับ อันเดร ชื่อจริงของเขานะครับ อันเดร ตริสดาเด ดาคอสตาเนโต เรียกสั้นๆว่าอันเดร อายุ 22 ปี ส่วนสูง 179 เซนติเมตร เป็นผู้เล่นกองกลางตัวรับธรรมชาติ จุดเด่นเป็นตัวตัดเกมแบบจริงจัง ดุดัน เกรี้ยวกราด สไตล์คล้ายกับฟาบินโญนะครับ แต่ว่าออกแนวแข็งๆ แนวแบบเข้าบอลถึงลูกถึงคนมากกว่าฟาบินโญ ถ้าจะมองย้อนกลับไป กองกลางตัวรับชาวบราซิลคนไหนนะครับ อดีตวันบานเนี่ยที่ดูจะคล้ายๆกับทางอันเดรเอาจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าอันเดรคล้ายพวกเขามากกว่า ก็คือเอเมอร์สันจำกันได้ไหมครับ กองกลางตัวรับดีกรีทีมชาติบราซิลคนดังคนนั้น ในซีซั่นที่ผ่านมาอันเดรนะครับที่ค้าแข่งกับทางฟลูมิเนนเซ่ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางที่สำคัญมากๆของฟลูมิเนนเซ่เลย หน้าที่หลักๆของเขานะครับคือตัดบอลแย่งบอลมาแล้วปั้นเกมจากแนวลึก นั่นทำให้ฟลูมิเนนเซ่นะครับมี stat ในการครองบอลที่ค่อนข้างสูงกว่าทีมอื่นในลีกบราซิลครับ แล้วยังเป็นนักเตะที่มีการจ่ายบอล ค่อนข้างดีด้วยนะครับ มีความสำเร็จในการแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ 94% นะฮะ นับเฉพาะเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานี้ และยัง tackle ชนะคู่แข่งนะครับเฉลี่ย 2 ครั้งต่อเกม และยังสามารถตัดบอลและก็แย่งบอล เฉลี่ยนะครับ 1.5 ครั้งต่อนัด และรวมไปถึงเป็นกองกลางตัวรับที่สามารถ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้อีกด้วย เรียกได้ว่ามีความคล่องตัวมีทักษะที่ดี แต่มีความดุ มีความแข็ง มีความเขี้ยว มีความหนักแน่นอยู่ในตัวเองครับ สื่อบราซิลเขาว่ายังไง สื่อบราซิลเขาบอกว่าอันเดรเนี่ย เป็นกองกลางตัวรับสมัยใหม่ คือเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขันได้ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ แทงบอลทะลุไปข้างหน้าได้ แต่ในขณะเดียวกันครับเขาไม่ลืมที่จะรับผิดชอบในเนื้องานจริงๆของตัวเองครับ นั่นคือการตัดบอลแย่งบอล tackle เสียบบอลแบบถึงลูกถึงคน เป็นตัวเกะกะของคู่แข่ง ตัดบอลเก่งเข้าบอลแน่นพลิกบอลเป็น พาบอลไปข้างหน้าได้ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ อันนี้ต้องระวังก็คือ เข้าบอลแบบมุทะลุเกินไป อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการโดนใบเหลืองง่ายและบ่อย และกลายเป็นใบเหลืองแดงอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเจนคล็อปทีมงานถ้าได้ตัวเข้าไปเนี่ย ก็ต้องไปกำชับกำชาบอกว่าเฮ้ยพรีเมียร์ลีกตอนเนี้ย มันให้ใบเหลืองกันง่ายนะ คุณก็เบาๆหน่อยก็แล้วกัน เข้าแบบถึงลูกถึงบอลดีกว่าถึงลูกถึงคนประมาณนี้นะครับ และนี่คือประเด็นครับว่าทำไมตอนนี้เนี่ยกองกลางของลิเวอร์พูลถึงน่าเป็นห่วง เพราะว่าขาดสายเกมรับตัวจริงเสียงจริง ถ้าให้ดีนะครับควรจะต้องเอาทั้งโรเมโอลาเวีย แล้วก็อันเดรเข้ามาพร้อมๆกัน 2 คน เข้ามาช่วยงานในเรื่องของเกมรับอย่างเดียวเลย นะครับนั่นคือทั้งหมดครับสำหรับประเด็นนี้นะฮะก็ หวังว่าแฟนเดอะค็อปจะได้รับข่าวดีในอีกไม่ช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลาเวียก็ดี หรือว่าจะเป็นอันเดรก็ดีนะครับอ่ะโอเค ก็ขอโชคดีก็แล้วกันนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.